ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรม สัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ส่วนราชการ ภาครัฐ เอกชน และพุทธศาสนิกชนจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดปทุมธานี กำหนดเลือกวัดโบสถ์ อำเภอสามโคก เป็นวัดศูนย์กลางระดับจังหวัดในการจัดกิจกรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันปล่อยปลาบริเวณริมน้ำอาคารปฏิบัติธรรม จำนวน ห้าหมื่น ตัว ปลูกต้นไม้จำนวน สี่สิบ ต้น และทำความสะอาด Big Cleaning Day บริเวณอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีต่อมวลมนุษยชาติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยค่ะ